สนัขจิ้งจอกกับกา วันหนึ่ง ขณะที่สุนัขจิ้งจอกเจ้าเล่ห์กำลังเดินเล่นอยู่ในป่า มันบังเอิญสังเกตเห็นกาตัวหนึ่ง คาบเนื้อชิ้นใหญ่บินผ่านมา จึงเอ่ยทักทายขึ้นว่า
สวัสดีเจ้ากา ข้าว่าดวงตาของเจ้าช่างดูสวยงามราวกับดวงตาของเหยี่ยวเลยทีเดียว
เมื่อได้ยินคำเยินยอจากสุนัขจิ้งจอกเช่นนั้น กาจึงค่อยๆบินไปเกาะที่กิ่งไม้ของต้นไม้ใกล้ๆ สุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวต่อว่า
เมื่อข้าเห็นเจ้าใกล้ๆแล้ว ปีกของเจ้าช่างดูเหมือนกับปีกอันแข็งแรงของนกอินทรีไม่มีผิดเลย
เจ้าการู้สึกพอใจในคำกล่าวของสุนัขจิ้งจอกเป็นอย่างมาก สุนัขจิ้งจอกยังคงกล่าวต่อไปอีกว่า
ข้าชักอยากจะฟังเสียงของเจ้าดูเสียเหลือเกิน ว่าจะไพเราะสักเพียงใด
เจ้ากาจึงอ้าปากเพื่อร้องเพลงให้สุนัขจิ้งจอกฟัง ทำให้เนื้อที่มันคาบอยู่ตกลงมาที่พื้น สุนัขจิ้งจอกจึงฉวยโอกาสเข้าไปคาบเนื้อชิ้นนั้น ก่อนที่มันจะวิ่งหนีหายไปอย่างรวดเร็ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คำเยินยอที่เกินจริง มักถูกกล่าวขึ้นจากผู้ที่หวังผลประโยชน์จากเรา